น่านนะคะก็มีการประกาศเจตนารมณ์เช่นเดียวกันค่ะ จังหวัดน่านร่วมประกาศเจตนารมณ์วันต่อต้านคอร์รัปชันสากลประเทศไทย ที่ห้องประชุมพระเจ้าสุริยพงศ์ผริตเดชชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดน่าน โดยมีนายชัยณรงค์วงศ์ใหญ่ผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน พร้อมด้วยหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน ร่วมประกาศเจตนารมณ์ต้านการทุจริตแบบพร้อมเพรียงทั่วประเทศ ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์โดยมีนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธาน เพื่อปลุกพลังสังคมให้ไม่ทนต่อการทุจริต
นายชัยณรงค์วงศ์ใหญ่ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านนะครับได้ประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านการทุจริตและเสริมสร้างระบบป้องกันการทุจริตการประเมินความเสี่ยงของโครงการที่ใช้งบประมาณจำนวนมากและการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดเท่าเทียมพร้อมผลักดันวัฒนธรรมซื่อสัตย์สุจริตและการมีส่วนร่วมของประชาชนในการเฝ้าระวังการทุจริตโดยได้ย้ำถึงนโยบายไม่รับของขวัญทุกชนิดจากการปฏิบัติหน้าที่หรือว่า no gift policy นะครับของหน่วยงานเพื่อป้องกันการทุจริตโดยมีหลักเกณฑ์ของปปช.ควบคุมโดยให้ยึดตามประกาศของแต่ละหน่วยงานเป็นหลักด้วยนั่นเองนะครับเรื่องของวันต่อต้านคอร์รัปชันนะ
ค่ะ